สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเกาะติดสภากับผมเกรียงไกรหอมจันเทศและทีมงานครับท่านผู้ชมครับเกาะติดสภาในวันนี้นะครับจะทำการถ่ายทอดสดการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าการประชุมสนชครั้งที่ เจ็ดสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นพิเศษนะครับซึ่งที่ประชุมของสนชในวันนี้จะเป็นการพิจารณาตามที่ได้รับการแจ้งนะครับจากคณะรัฐมนตรีนะครับโดยวันนี้ จะเป็นการพิจารณาครับตามมาตราสองแห่งแห่งรัฐธรรมนูญแห่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับประกอบกับมาตรา ยี่สิบสาม นะครับของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่านพลเอกวิลาศอรุณศรีนะครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ได้นำข้อความนะครับจากคณะรัฐมนตรีมาให้กับประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วก็ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติครับก็มีการนัดประชุมกับสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับซึ่งทั้งหมดนะครับก็เป็นกระบวนการไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั่นเองครับมาตราสองนะครับของรัฐธรรมนูญชั่วคราวประกอบกับมาตรา ยี่สิบสาม ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งขณะนี้บรรยากาศห้องประชุมพร้อมแล้วเราไปติดตามการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติไปพร้อมกันครับ
บัดนี้ มีสมาชิกมาประชุมสองร้อยสี่สิบสามคนแล้วครบองค์ประชุมแล้ว ผมขอเปิดประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบหก ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นพิเศษ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุม การดำเนินการตามมาตราสอง ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบมาตรา ยี่สิบสาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านสมาชิกครับ ตามที่ได้มีประกาศสำนักพระราชวังเรื่อง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต บัดนี้ นายกรัฐมนตรี ได้มีหนังสือ ด่วนที่สุดที่ นร ศูนย์ ห้า ศูนย์สาม ทับ สี่สี่ ห้าสี่เก้า ลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่อง แจ้งเรื่องการสถาปนาแต่งตั้ง พระรัชทายาทไว้แล้ว ตามกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด แจ้งว่า บัดนี้ ราชบัลลังก์ว่างลง และ พระมหากษัตริย์ ได้ทรงแต่งตั้ง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้า มหาวชิราลงกรณ์ สยามมกุฎราชกุมาร เป็นพระราชทายาทไว้ตามกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว คณะรัฐมนตรีจึงขอแจ้ง ให้ประธานรัฐสภาทราบ และประธานรัฐสภาเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อทราบ และให้ประธานรัฐสภา อัญเชิญ องค์พระรัชทายาทขึ้นทรงราชย์ เป็น พระมหากษัตริย์สืบไป รายละเอียดปรากฏตาม เอกสาร ที่ได้แจกให้ท่านสมาชิกในห้องประชุมแล้วนะครับ ท่านสมาชิกครับ ตามที่ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทำหน้าที่รัฐสภา ได้รับทราบ การแจ้งมติ คณะรัฐมนตรีแล้ว ในขั้นตอนต่อไป ผมจะได้นำความ กราบบังคมทูลอัญเชิญ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ สยามกุฎราชกุมาร ขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์ เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของประชาชนชาวไทยสืบไป ตามบทบัญญัติของ รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบมาตราสอง ของรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบสาม ท่านสมาชิกครับ ในโอกาสอันเป็นมหามงคล ผมขอ ให้ท่านสมาชิกทุกท่าน โปรดยืนขึ้น เพื่อน้อมเกล้า น้อมกระหม่อม ถวาย พระพรชัย แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลใหม่ ท่านสมาชิกครับ ขอได้โปรดกล่าว ปุ่มกดปุ่ม คำถวายพระพร พร้อมกัน ขอ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ท่านสมาชิกครับบัดนี้ หมดวาระการประชุมสำหรับวันนี้แล้ว ผมขอปิดประชุม